อือหือ อือหือ สุดยอดเลยน้อง ยำแมงกะพรุน โอ้โห มา ทำอะไรนี่นี่เนาะ
อืมอืมโอ้
อืมเอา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 
ขี้ไก่
ขี้ไก่ หนังไก่ขี้ไก่นี่พี่น้อง ยำแมงกะพรุนมานี่เอาก่อนอื่นสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่กับพ่อนิง ย่ำคำได้แมงกะพรุนมาฝากเรา บรรยากาศ แคมบ้านอืมบ้านบ้านญาติ <laughs> เอาลุยนิงมื้อนี้เฮา มาเด้อพี่น้องสู่ทุกคน
โตดีมันก็มีอยู่แต่มักอยากกินไก่น้ำ
มักบรรยากาศแมนนี่ ถ่ายเบิ่งดูสุเจ้าว่าต้นหยัง ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังก็มื้อนี้
ใบมะมาด
ต้นเบอร์นี่นะ เบอร์ประมาท
ใบมะมาด
ใบมะมาด
มาด
ภาษาไทยก็ฮ้องใบมะมาดแต่ว่า
ใส่ใส่ก้อย
เออเสือกอยเสือกอยมันสิหอม
หอมหอมมาเลย
มันสิหอมขึ้นกินไอ้อันใบมะกรูดนั่นเองเนาะแต่มันสิหอมกับใบมะกรูดได้เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
อืม กินกับนี่ก็ได้
กินกับนี่ก็ได้แต่ว่าส่วนมากมันจะเข้ากับซอยจุกับลาบก้อยขมนี่
เนื้อ เนื้อ
นี่ใบออกมาด
โอ
อืม้
ย
เอาพี่น้องมาปลาแรงแห้งมาเท่าหมดนี่ไม่ต้องเบาหลายความไปนี่บอกความเราเอาลุยเลยยำหักแล้ว
ความ ดิ่ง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 
เด้งเลยนี่
ดิ่งเดือซันว่ะ สงสัยขาดบักซี่สิบว่ะ
นี่พี่น้อง ช้ำๆเลยเนี่ยโอ้แบบสุดยอดเลย อือหือ อืม ขอกันอยู่ ต้นบักตี้โยงหลังมั้ง อืมยอดเลย แมงกะพรุน ได้มาโลนึง อืมได้มาโลนึง
อืม
พอดี ลวกซุปแล้วก็เฮ็ดจ้ำเลย พี่น้อง อือหือ เพิ่มน้ำก่อน น้ำก็ได้แหวกหา อืม
น้ำลอด
อืม
ใต้หมด
นี่ใบใบมะเฟือง
มาไฟ
เบอร์ไฟ ภาษาอีสานเขาใบมะเฟืองป่ะมะเฟืองป่ะ
มาไฟมาไฟกับมาไฟเนาะ
มะไฟ มะไฟมะไฟมะเฟือง
มาเฟื่องกับมันเป็นเหลี่ยมๆมัน
ก็นี่นะต้นมะเฟือง แม่นบ่
เบอร์มาไฟมาไฟ
มันบ่ไฟบ่
ต้นไฟ
หน่วยกลมๆ
ไฟเป็นโพงเป็นโพงอืม
แม่นบ่ อืม อืม อืมสุดยอด
อืม
ไปได้หนึ่ง ทำ
แบบว่าอืม
พี่น้อง อือ มาเดี๋ยวพี่น้องทุกคน อืม แซ่บๆกับยำคำ ยำแมงกะพรุน อืม
มาสองคนนี่ มาจอบ ลักลี่กินอย่างอยู่นี่วะ
มาทำไม
เอาน้ำหาอยู่ไปใส่ไปใส่
แน่เห็นว่าบาทเนี่ย
โอ้กระโพด
ว่าจะกินกันสองคนแล้วก็ไปหนิงไง
บัญญามเฮ็ดคลิปกินพันล่างมากินกันสองคน
นั่น
เอา มาทำไม ห่วย
โอ้
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะนะ
สวัสดีค่ะ โอ้กระโพดเนาะ เขาบ่บอกเขาพร้อมได้ว่าเฮ็ดคลิปกิน พอมาถ่ายคลิปแต่เขาก็นำหาอยู่
อืม
เฮ็ดอีหยังบัด
ยำไหมครับคุณอืม
ยำแมงกะพรุน
อืม
เม็ดทานตะวัน
จริงเลยพี่น้องครับ
อืม
ว่าได้มาโลนึงเมื่อวานนี่แหละ
ซื้อมาตอนไหนวะ
ว่านนี่เลยอืมอืม
อืม
อ๋อ
คือเสียบผักเนาะ
อืม
ต้นนี่หยัง
อืม
กินได้พร้อมติ
ต้นไม้
ได้ อืม หอม
อืม
กรึบๆหนึ่งเนาะ
อืม
มีเข้มบางเจ้าน่ะเข้มเลย บางเจ้าน่ะเข้ม
อ๋อ
แต่ว่านี้เป็นแบบไม่เค็ม เนี่ยกว่าหายแต่หมูกระทะเข้ม
เออ
อืม
มันคือกีบบ่ได้ มันได้ได้กิน ตักบ่ขึ้น
โอ้จอดขนาดพี่น้องเลยแบบเผ็ดกับเผ็ดอยู่เลย
ซิมน้ำ น้ำเสีย
น้ำมันรอดหมด
อืม
ที่เป็นคนไหม
ปากคือซ่าวะน้ำนี่ปักบ่ น้ำนี่ปักบ่พี่น้อง รอบคำพี่น้องนะครับ คำนั้นที่ต้องจัดย่ำเลย ตำหุ้งเบื่อแล้วกินดุแล้วดังแมบแล้ว <laughs> ไปยังดังแมบแล้ว <laughs> อืมกรอบแบบกรุบกรับกรุบกรับเลย อืม
เอาอีกจอนึง
มาไหม อืมอืม
เธอน่ะลืมมากินเต็เอาลืมน้ำมากิน
ใช่ละมาแล้วบ่
น้ำมาใส่เอาหลัง
อืมสงสัยน้ำเนี่ย บักปะ ซาซาเลย
อ่า
อืมได้การ ย่ำแมงกะพรุน คือแพ้แมงกะพรุนหมดเลยป่ะ สุดยอดเลย อ่า จดจดไปน้อง
คุยกับอาย
มันกรอบ มันกรุบกรับ มันเวลาเขายำเข้าไปมันดังกรุบกรุบกรุบอ่ะ มันแซ่บ ชวดดำครับ